สวัสดีครับกลับมาพบกับผม ArtTeech Channel นะครับเย้ <laughs> เนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะครับ ตอนนี้จาก location ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน แล้วก็จากคลิปที่on air ไปนะครับ ก็น่าจะรู้ว่าเรามา collab กับใครนะครับผมเรียนเชิญเลยครับผมเ
กระดึบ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 อ่ะเอ๊ะเจ้าของบ้านอยู่นี่นะคะ
ยก กระดึบมากระดึบมา เรียนเชิญเจ้าของบ้านเจ้าของช่องนะครับผม
เอ๊ะเจ้าของช่องด้วย
อ๋อเจ้าของช่อง
กับเจ้าของบ้าน
กับเจ้าของบ้าน จากคลิปในช่องของจูก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าเราไปทำ challenge ภาษากันอันนี้ก็จะเป็นแบบจีน
ใช่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเขมรนะครับ ไปร่วมกันทำสิ่งปัญญาอ่อนมากมายนะครับในนั้น
เอาไม่ว่าคอนเทนต์จูไปยังเหรอคะนั่นน่ะ
เอาเหรอ เอาไม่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 
เอาปิดช่องเลยกล
อ๋อปิดช่องัปิดช่องปิดช่อง
บบ้านกลับบ้าน
วันนี้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เนื่องจากว่านานๆทีเราจะแบบมีเพื่อนที่ต่างชาติต่างชาติไหมวะจู
ก็เนี่ยคลิปเมื่อกี้ก็พิสูจน์แล้วว่าเราเป็นคนไทยเราเป็นคนไทย
เป็นคนไทยนะครับแต่ว่ามีเชื้อต่างชาติมีเชื้อต่างชาตินิดนึงเราก็เลยมีไอเดียนะครับจะมาทำเอาต่างชาติมาคุยกันอย่างนี้
นิดนึง Hello, my name is Junie. How are you?
จีนไม่ใช่เหรอ
你好，我是 Junie.
อ่อน โอ้可爱可爱
懂可爱，谢谢谢谢。
可爱
一色一色昂一色一一色五色昂。
What does it is คืออะไรวะ
可爱ไงพี่มีสอง
อ๋อสะอีสะอางอ๋อสะอีสะอาง
อ๋อสีสามขอโทษขอโทษ
<laughs> เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอน
ได้ได้ได้เลย
นี่นะครับช่องจูก็เป็นช่องเกี่ยวกับจีนอยู่แล้วอย่างที่เรารู้ช่องเราก็เป็นช่องเขมรอยู่แล้ว
นิดนึง
นิดนึงนะครับบางคนก็อาจจะรู้ตอนนี้เราจะมารื้อฟื้นกันนะครับเล่าเกี่ยวกับเขมรกับจีนนะครับผมถามก่อนเลยนะครับไหนสอนสวัสดีเป็นภาษาจีนแบบเป็นทางการหน่อยจูทักทายทักทายทักทาย
ปกติแล้วอย่างเงี้ยเราจะพูดว่าต้าจาเห่าคือสวัสดีทุกคนต้าจาเห่า
อ๋อตาเจียฮาว
แต่ถ้าคนเดียวเราจะพูดว่าหนีเห่า แต่ว่าคนจีนจริงๆเขาไม่หนีเห่ากันเขาจะต้าจาเห่าเฉยๆตอนนี้พูดในแบบ public อะไรเงี้ยถ้าเจอเพื่อนก็แบบเอ้ยเอ้ยเฉยๆก็สวัสดีทุกคนกับสวัสดีเฉยๆ
โอเค โอ้มีความรู้อีกแล้ว
ประมาณนี้ ว้าว
ว้าว
<laughs> เป็นความรู้เฉย
อ่ะ เนื่องจากว่าจูก็ไปเรียนจีนมาเยอะอยู่ที่นั่นนานอะไรอย่างนี้
ค่ะ
จากชุดก็น่าจะเห็นแล้วในคลิปจูก็จีนทั้งนั้นนะครับ
ด้วย ยา
ก็จะถามหน่อยว่าเจอ culture shock อะไรบ้างไหม
จูก็เคยพูดไปในคลิปจูแล้วเหมือนกันแต่ว่า
คลิป เคยดูอยู่
อาจจะยังไม่เคยดูอ๋อเคยดูเหรอคะงั้นพี่พูดเลยดีกว่า <laughs>
ไม่ ไม่ต้องให้จูเล่าสิ
ก็จูเจออันหนึ่งน่าจะช็อกพอสมควรก็คือไม่ได้เหมารวมทั้งประเทศจีนคือบางภูมิภาคเฉยๆที่เขาจะกินขนมเป็นหัวกระต่ายค่ะตอนแรกที่จูได้ยินจูคิดว่าเป็นรูปทรงหัวกระต่ายน่ารักนะคะโอ้พี่แกมาทีเป็นหัวกระต่ายแบบหัวกระต่ายที่หมักไปด้วยเครื่องเทศของจีนแล้วแบบเฮ้ยอร่อยมากเธอลองกินดูก็คือเขาจะช็อกนิดนึง
อันแรก
ยังจะมีอันสองอีกนะคะอันสองก็มีนะกลัวมันจะยาวเกินไปนะคะน่าช็อกสุดแล้วที่จูรู้สึก
อ๋อ สองก็มีเหรอ อ๋อโอเค มีอะไรจะถามเกี่ยวกับเขมรเกี่ยวกับพี่ไหม
เขมรเหรอพี่ไม่น่ามี culture shock พี่น่าจะแบบคุ้นเคยด้วยหรือว่าไม่
อันนี้รู้อันนี้รู้ดีอันนี้รู้ดีศึกษาข้อมูลว่ะเอ้ย
รู้ดีรู้ดีแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แล้วพี่มีอะไรไหมช็อกหรือว่าคิดว่าพี่ไม่ช็อกแต่คนอื่นมารู้เขาจะช็อก
มีคือพี่ไม่ได้เป็นคนเขมร 100% นะคืออยู่ไทยนี่แหละเหมือนกันไหมอารมณ์จูเหมือนกันมีเชื้อเขมรนิดนึงไม่นิดหรอกก็เยอะอยู่แต่ว่าเราก็อยู่ไทยเราได้มีโอกาสไปขายของชายแดนเขาเรียกว่าช่องเม็กก็จะมีคนเขมรมาซื้อของบ้านเราปกติเราใช้จ่ายซื้อลูกชิ้นอะไรเงี้ยแบงค์20แบงค์100ใช้ใบ2ใบใช่ไหมแต่ว่าเขมรหอบมาคือแบบเป็นปึกอะอย่างเงี้ยการซื้อ
เหมือน ก็เยอะอยู่ เงินเขาเหรอ
ใช่แค่ลูกชิ้นก็คือเป็นปึกคิดดูว่าถ้าอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันจะมีบางคนที่แบบเหมือนเป็นแม่ค้ามาซื้อ ของไก่สดจากฝั่งไทยเพื่อเอาไปขายอะไรเขาห่อเป็นกระสอบอะมา
เงิน
เงินมา
กระสอบประมาณนี้แต่ไก่ตัวแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เอ้ยทำไมรู้อะทำไมรู้
เอาก็เห็นเป็นภาพนิดนึงไงอินกับที่พี่เล่าอยู่
อ๋อเห็นเป็นภาพอ๋ออิน นะคำถามต่อไปไปอยู่จีนตั้งนานเนี่ยเคยคิดอยากจะคบกับคนจีนบ้างไหมครับ
เคยนะแต่อย่างตอนเนี้ยจูโสดใช่ไหมตอนนั้นตอน
โอ้โสดด้วย
ประกาศแล้วโทรมานะคะเดี๋ยวเบอร์ตามนี้นะคะ
เอ้ย โอเค
คือตอนนั้นจูไม่โสดไงจูก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปหาหนุ่มจีนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้จูคิดว่าเฮ้ยมันมาแบบไม่น่าเลยว่ะอะไรเอ้ย
อืม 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 ก็อยากได้อยู่
จริงคนจีนคนหล่อก็มีแต่ว่าไม่ได้เกลื่อนขนาดนั้นคือรอบข้างที่เราเห็นเนี่ยจะออกแนวใส่แว่นเขาจะแบบตั้งใจเรียนเป็นเด็กนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่คนหล่อก็มีนะคะแต่ว่าเหมือนจูไม่เห็นนี่แหละถ้าจูเห็นจูน่าจะแบบตั้งแต่อยู่ตรงนู้นละ
อืม อ๋อ เออ
หลอก
<laughs>
เล่นมีต่ออีกไหมคำถามนี้ถ้าต่ออีกนี่ครอบครัวจูไม่เหลือแล้วนะ
มีต่ออีกนิดนึง จากที่จูเล่ามาบอกว่าผู้ชายก็จะแบบเริ่มใส่แว่นอะไรเงี้ยแต่มันมีครั้งหนึ่งที่เราได้มีโอกาสไปทัศนศึกษาอยู่ไต้หวันทำไมเรารู้สึกว่ามันตรงข้ามกับสิ่งที่จูพูดวะคนหน้าตาดีเยอะมากเลยอะใช่
คนดีเยอะมากอ๋อสงสัยมันอยู่ที่ที่แล้วมั้งเพราะจูอยู่แต่ในมหาลัยไงจูไม่ค่อยไปในที่ที่แบบศูนย์รวมของคนหน้าตา
อ๋อ อ่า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 ตืดตืดที่ตืดตืดอะไรอย่างงี้
ที่ตื้อๆอะไรจูไม่เคยไปจูก็เลยไม่ได้เห็นเปิดโลกในด้านนั้นเนี่ยจูอยู่แต่ใน
อ่าอ่า อืมแสดงว่าเป็นคนใสๆนะนี่ไม่ไปที่ตืดตืดนี่
ใช่ ไม่ไปหรอกทุกคนยกมือขึ้นนะ
<laughs>
ก็ตอนไปเรียนไงไปเรียนเราตั้งใจเรียนจะมีแต่คนที่แบบพอจูเรียนต้องเรียนกับ computer science อะไรเงี้ยคือคนที่แบบ
เอ้ยเราก็เรียน computer science นะ
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเรา com sci เนี่ย
พี่ไม่ได้เล่นมุกใช่ไหมจริงจังใช่ไหมโอ้ยเหมือนกันคือจูไม่ได้
ไม่จริงจังจริงจัง
com sci แบบ com sci เลยจูแบบ digital media art แต่ว่าต้องมีคาบที่เรียนกับพวก
เออเออ อ๋อ
com sci แล้วคือสาขาจูอะผู้หญิงเป็นสัดส่วนใหญ่ผู้ชายน้อยมากผู้ชายเนี่ยเขามีแฟนแล้วหรือไม่เขาไม่สนใจผู้หญิงอะไรอย่างงี้แต่ว่ามีแค่คาบเดียวที่จูได้เจอผู้ชายก็คือคาบที่ไปเรียนกับพวก
อ๋อ
com sci แล้วพวก com sci เนี่ยใส่ลายสก๊อต
<laughs> เออ
เด็กเนิร์ดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออใช่ทรง com sci เป็นแบบนั้นเลยพวกเขียนโปรแกรม
ประมาณนั้น พวกเขียนโปรแกรมผมไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ เพื่อนเราก็เป็นแบบนั้น
แต่พี่ไม่เป็นใช่ไหม
เอ้ยเราก็บ้าๆบอๆไม่ได้อ๋ออ๋อรู้รู้เออถามอีกนิดนึงเพิ่มเติมจากที่จูเล่าเมื่อกี้จูบอกว่าเป็นคนแบบใสๆแต่ว่ารู้ไหมว่าของบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมีลักษณะคล้ายบ้านเราหรือว่าแตกต่าง
ไม่เป็น เราบอกเห็นรู้ จากการพูดคุยน่าจะรู้แล้ววันนี้ อ่ะ ได้ค่ะ อยากจะบอกว่าตั้งแต่เกิดมาถึงตอนนี้จูยังไม่เคยไปผับเลยค่ะทั้งไทยและจีนไม่เคยไป
อ่า โอ
พี่ถามผิดค้นแล้วจูเป็นคนใสๆจริง
ใสมาก ถือว่าข้ามไปครับ
ๆ
ถือว่าจูไม่รู้นะครับจูก็เหมือนติดตามคนไอดอลจีนอะไรเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
มีใครที่เป็นไอดอลอยากเอาเขามาเป็นแบบอย่างไหม
มีแต่ไอดอลที่แบบมองว่าเขาหล่อก็เลยชอบ <laughs> นี่เยอะเยอะปกตินี่คือกรีดการ์ดอะไอดอลที่แบบหล่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้เยอะอันนี้น่าจะเยอะ ถ้าอย่างไทยอะเรารู้อยู่เธอเคยพูดถึง QT Oppa
อ๋ออันนั้นคือแบบจุดอะไรนะทำช่องใช่ใช่ความบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าดีนะคะไม่ได้หมายถึงไม่ดีเลยจีนเหรอคือมันมีอยู่คล้ายๆกับยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยแต่ว่าจีนเขาไม่มี
จุดประกาย เออ เออ อืม
YouTube ไงเขาทำเกี่ยวกับญี่ปุ่นคนจีนแต่ว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเราก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเขาเพราะเราเป็นคนไทยแต่ว่าอยู่ที่จีนไง
อ่า จาก อืมอืม
ชอบที่เขานำเสนอไอเดียคอนเทนต์อะไรอย่างงี้
อืม อืมอ่ะพูดอีกอันหนึ่งก็คือความที่เรารู้อีกภาษาหนึ่งค่อนข้างเยอะเราเลยเหมือนอยากทำช่องนี้เหมือนกันนะมีอยู่ครั้งหนึ่งนั่งคิดว่ากูจะทำช่องเกี่ยวกับอะไรวะแล้วพี่ได้มีโอกาสดูช่องจูจูเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะที่ทำให้เราอยากทำช่อง
สาระ
YouTube ขึ้นมาด้านนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆจูอันนี้พี่พูดเรื่องจริงเลยเออตอนแรกอ่ะเราอ่ะทำมั่วซั่วเลยไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรที่มันเป็นคอนเทนต์หลักของช่องหรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของช่องอะไรเงี้ยพอมาดูช่องจูปุ๊บเฮ้ยจูเป็นคนแบบไทยนี่แหละเหมือนเราความรู้จีนเยอะอะเราเองเราก็มีความรู้เขมรเยอะเฮ้ยนี่คนนี้แหละแล้วจูแบบสุดด้วยแบบเล่นสุดอะไรสุดอะไรเงี้ย
คนลุก พี่จะพูดว่าบ้าๆบอๆใช่ไหมเมื่อกี้
ทำไม
ได้ยินหลุดๆมานิดนึงแล้วนะ
เป็นคนน่ารักด้วยน่ะเขออ้ายเขออ้าย
สะอิดสะอิดอังทู
อ๋อ พูดให้มันถูกพูดให้มันถูกสะอิดสะอัง
สะอิดสะอิดจังเออสะอิดสะอัง
สะอัง อ่ะเดี๋ยวจะมีสอนเขมรท้ายคลิปด้วย มีอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นน้องเราในโรงเรียน มันบอกว่าเฮ้ยจะไปออกช่อง JunyJomKan เหรออะไรอย่างเงี้ยมันดีใจมากเลยนะมันแบบมันชอบจูมากหลายๆคนแบบชอบจูมากบอกเฮ้ย JunyJomKan ดังมากแล้วแบบน่ารักมากเลยนะบอกว่า JunyJomKan น่ารักมากเป็นกันเองแบบเล่นกับคนดูเหมือนกับคนไม่แอ๊บอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
จริงๆนี่พูดเรื่องจริงอ๋อ
จริงๆก็แอบเบาๆนะ โอ้ย
ต้องขอบคุณจูจริงๆนะทำให้เรากล้าทำ YouTube มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยขอบคุณขอบคุณเหมือนกัน
จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนี่พูดเรื่องจริงนี่พูดเรื่องจริง
เฮ้ยจูไม่รู้เลยว่าจูสามารถแบบทำให้คนอื่นมาอยากทำ YouTube
จริงพอมาดูจูปุ๊บเฮ้ยจูเป็นแบบไม่ได้ถึงขั้น cutie โอป้าที่แบบอะไรเงี้ยแต่แบบ
เออเล่นขนาดนั้น
ใช่จูจะเป็นแบบประมาณเราอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้คือแบบไอดอลของเราเลยนะเราแบบอ่ะอวยอ่ะอวยไม่แต่ว่าพูดเรื่องจริงนะว่าพูดเรื่อง
โอ้ยเกินตอนนี้ลอยละลอยละชุดกลับบ้านได้นิดนึง
จริงพูดเรื่องจริง
อุ้ยขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณจูเหมือนกันอ่ะคำถามต่อไปดีกว่าเดี๋ยวจะดราม่า
ค่ะ
เคยมีโอกาสได้เห็นผีจีนบ้างไหม
จูเป็นคนไม่ค่อยเชื่อผี
อ๋อไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้
อะไรอะ คืออาจจะมีแต่จูไม่รู้
อาจจะมีแต่ว่าไม่รู้ไม่ค่อยอินเรื่องนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าเขมรเนี่ยมีเยอะ
ไม่สนใจเออ โอ้ยแม่งแล้วเรา
เดี๋ยวเล่าเรื่องนึงให้ฟังอยากเล่ามายังไม่เคยเล่าในช่องเลยสักทีจูฟังด้วยไม่ต้องปิดก็
ต้องปิดไฟหน่อยไหมคะ สร้างบรรยากาศนิดนึง
มันก็ไม่ อ๋อโอเค
เออแบบว่า
อย่าเลยมันก็ไม่ได้ผีขนาดนั้นนะเขมรอ่ะมันจะขึ้นชื่อเรื่องของอะไรอย่างนี้เด็กสมัยใหม่ก็อาจจะไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยอินเหมือนกันแต่ว่าจะเล่าให้ฟังแล้วกันจากประสบการณ์เราเองนะด้วยความที่เราอยู่ติดชายแดนเลยเหมือนเจอเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยคนอื่นไม่เชื่อไม่เป็นไรแต่ขอเล่าให้ฟัง
ได้ค่ะ
มันมีการละเล่นละเล่นหนึ่งความบ้าคลั่งของพวกเราเองเนี่ยตอนเด็กไอ้กิจกรรมนี้มันมีมาตั้งนานแล้วแหละอยู่ดีๆก็คิดอยากจะเล่นให้คนหนึ่งอ่ะไปนอนแล้วก็จะมีคนเสกคาถาเพื่อให้ลิงลมอ่ะเข้าไปในคนนี้
อ่า
มันเหมือนเป็นการเล่นเลยนะ
อ่า
คนนี้วิ่งไล่คนที่อยู่รอบนั้นที่เล่นร่วมกับกิจกรรมเนี่ยระหว่างนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราคิดไปเองหรือว่าเราเชื่อมากไปหรือเปล่านะจากคนปกติอะอยู่ดีๆก็แบบตาเป็นสีเปลี่ยนสีลิ้นแลบออกมาแล้วไม่รู้ว่าจูรู้จักลิงลมหรือเปล่านะคืออารมณ์ลิงอะวิ่งแบบปลอมากมันมีจังหวะหนึ่งที่รถผ่านอะเรามองไม่ทันว่ามันอะวิ่งผ่านรถหรือมันวิ่งลอดรถอย่างเงี้ย
อ่าอ่า โอ้
คือแบบมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบเชื่อไม่ได้ว่าคนอื่นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็เอามาเล่าให้ฟังเฉยๆเป็นเรื่องสนุกๆก่อนที่จะไปเล่นเกมกัน
อยู่ที่ทุกคน ยังมีก่อนสุดท้ายนิดนึงอ่ะ
ก่อนสุดท้ายอีกคิดยังไงครับถ้าเสี่ยวจ้านกับวังยี่ปอเป็นแฟนกัน
คิดยังไงคือคิดอยู่ทุกวันค่ะ
<laughs>
<laughs> ก็ไม่คิดอะไรยังไงก็ไม่รู้
รู้สึกว่าจะชอบเหลือเกินนะครับ
ชอบค่ะคือชอบก็มีทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสองคนนี้ไปนะคะแบบ
เห็นอยู่ก็เลยมาถาม
ซีรีส์ไม่ได้มีใครสปอนเลยนะด้วยความชอบจริงๆเขาจะยังไงกับความสุขของเขาอะไรอย่างงี้ไปหนึ่ง
แต่ ต่อไปคนสวยอีกแล้วโอ้นางฟ้าชัดๆโอ้ย
ใช่ค่ะ
ด้วยความที่ช่องเราเป็นช่องเขมรเราจะมาสอนเขมรจูด้วยวันนี้นะครับผมเย้เข้าสู่ช่วง challenge ของเรานะครับ
สะอิดสะอางโอ้ยคิดตั้งนาน
คำแรกก่อน
โอเค
คำว่าเมียนประ
เมียนปลาเมียนปลา
แปลว่าอะไรมี
ปลา
choice ให้มี choice ให้
ตกใจเลยมันแปลว่าอะไรจูงงเลยครับ
<laughs> ระหว่างคนสวยคนรวยคนจน
น่าจะคนสวยเพราะว่าจูสวย
โอ้
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวคนรวย
ถูกต้อ
เพราะว่าจูก็รวยแม่บอกหลอกหลอกหลอกล้มละลายแล้วค่ะ
ง เสียจูนี่ไง
ล้มละลายแล้วค่ะ
คำถามนี้มันมาจากคำว่าเสียจูนี่เลยนะ
เอาจริงเหรอ
เราคิดแบบจะไปออกช่องจูนี่ใช่ไหมเสียจูนี่เนาะคิดอะไรดีวะเมียนปลาเมียนปลานี่แหละวะเมียนปลาเอ้าทำไมพูดได้วะ
เมียนปลา เมียนปลาเมียนปลาจูนี่ เมียนปลาจูนี่
ทำไมพูดได้วะ
อิสะสะอีสาง
จริงๆเป็นคนเขมรใช่ไหม
ใช่จริงจริงแล้วเราเป็นคนเขมร
โอ้มานายอ้อยกำเฮ้ยมานายอ้อยไม่ต้องเป็นจีนแล้ว
กับ ไม่ต้องไปจีนแล้วเดี๋ยวกลับชายแดนไปด้วยกัน
เออมา กัน
พกเงินไปกระสอบไปนะคะ
คำต่อไปคำต่อไปมนุษย์ซีม
อ่ะมา มันนิซีม
มนุษย์ซีมแล้วว่าอะไรระหว่างคนเขมรคนไทยคนจีน
ก็คนจีนสิโอ้มาออกช่องจูใช่ไหมเอาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คำถามหลอกมาก
คนเขมร
คนไม่ใช่
คนไทย
คนไทยคนไทย
อะไรแล้วมันนิซีม
มนุษย์ซีมมนุษย์ซีมคนจีนเนี่ยมนุษย์เจน
มันนิซีม มันนิเจนโอ้ทำไมคล้ายๆกันอ๋อมันนีแปลว่าคนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อมันนิเจนซิมไทย
มนุษย์ซีมไม่รู้มาได้ยังไงแปลว่าไทยได้ยังไงก็ไม่รู้เอาคำต่อไปคำเมียดงปรุชคำเมียดงปราชคำเมียดงปรุชจะมาดูมันจะติมตรัช
ซิมไทย มันนิซีมไทยอ๋อ ทำไมจะ brush มันจะ brush มันจะมันงำอะไรเลย
คิดว่าคำนี้ประโยคนี้มีความหมายไหม
อ่ะ คำเดียวจะ brush เหรอคะมันน่าจะสมุยสมุยคลีคลีใช่ไหมคะ
<laughs> คิดก่อนคิดว่าประโยคนี้มีความหมายไหม
สาวสาวเดินผ่านมาก็เลยลองว่าไอชิชิบะเฮ
บ้านมา ใช
แป่ลว่าสาวๆหรือเปล่า
คำเมียดง ไม่ใช่จะบอกเลยว่าเพลงเนี้ยมันไม่มีความหมายทุกคน
เอาแล้วคำเดียวจะ brush ก็คือ
ไม่มีความหมาย
เอาแล้วพี่เอามาพูดจะคิดว่ามันคือภาษาเขมรนะเนี่ย
<laughs> ก็อยากถ่ายทดสอบดูอะไรอย่างงี้เพราะว่าใน
อ๋อ
TikTok อ่ะคนอ่ะเข้าใจว่าเป็นภาษาเขมรเยอะมากอะไรเงี้ยแค่สำเนียงเหมือนกันเฉยๆมันไม่ใช่ไม่มีความหมายอะไรเลย
อ๋อเชื่อทำไม ก็นึกว่าเขาไม่รากฐานรากศัพท์มาจากเขมรนะเพิ่งรู้
อ๋อโอเคโอเค อ่ะคำสุดท้ายแล้วเนียงละออ
เนียงละออ
เฮ้ยแต่จูมันไม่ได้เรียนราชาศัพท์ไทยว่ะมันจะรู้ไหมวะแล้วใช่ไหม
ไม่เคยเรียนเมื่อก่อนแต่ว่าลืมไปหมดแล้ว
ต้องมีช้อยให้ใช่ไหม
ต้องมีได้เปิดมีค่ะ
<laughs> อ่ะคนฉลาดคนเก่งคนสวย
คนฉลาดแล้วกัน
<laughs> ไม่ใช่ วิเคราะห์มาไม่ได้สักอันเลยเอาก็
ทดสอบกันไปเขมรคือได้ศูนย์นะ
ทดสอบ แปลว่าคนสวยครับ
อ้าว
หมายถึงแปลว่าคนสวยรู้ไหมเอ้ย
ว่าละออใช่ไหมละออ
เก่ง
เก่งมีเซน
เชื่อมโยงกับราชาศัพท์เขมรไทยมันก็แบบยืมกันไปยืมกันมาอะไรอย่างเงี้ยราชาศัพท์ก็นั่นแหละ
อะไรอย่างงี้มีอ้างอิงกันนิดนึง อะไรนะคะคนสวยเขมรไม่ใช่
<laughs> เขมรดอกปุ้ย
เขมรจะ สวยคืออะไรนะ
ถ้าคนสวยอ่ะเนียงละออ
เนียงละออ
ละออแปลว่าสวยถ้าจะชมเธอว่าสวยก็เนียงละออ
เนียงละออ
แต่ถ้าคนน่ารักอ่ะอิสอาง
สะอีสะอาง จำได้ละเอาอย่างน้อยคลิปนี้จูก็ได้อะไรกลับไปอะไรสะอีสะอางเนียงละออ
โอเค โอเค ได้แล้วนี่ได้แล้วนี่เอามีสอนสักคำไหมภาษาจีนเนี่ยสอนให้พี่สักคำไหม
มี อ่ะเป็นศัพท์จีนที่ช่วงนี้เขาฮิตกันนะคะจูเป็นคนที่ไม่ค่อยทางการเท่าไหร่คุยกับเพื่อนก็ไม่ค่อยคุยดีเท่าไหร่ก็เลยจะสอนจีนศัพท์จีนที่แบบเจอในศัพท์ออนไลน์บนโลกออนไลน์คนจีนเขากำลังฮิตอยู่อ่ะคำแรกเลยการฝัน
อ๋อโอเค เฮ้ อยากรู้อยากรู้ กั้นฟันกัดฟันอย่างนี้เหรอ
<laughs> มัน แต่ว่ามันคือการฝัน
กั้น กั้นฟัน
ฟันก็คือแปลว่าข้าวการฟันก็คือกินข้าวอันนี้จูไม่ให้ขายแล้วจูพูดไปเลยดีกว่า
อ๋อ
<laughs> ปกติ ถ้าพูดว่ากินข้าวเนี่ยเขาจะพูดว่า 吃饭
อ่า อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยช่วงนี้เขาฮิตกันนะคะ
คิดแบบศัพท์วัยรุ่นอะไรอย่างนี้กินฟัน
ใช่ว่าศัพท์วัยรุ่น 干饭มันออกมาแบบรุนแรงนิดนึงอะ
ไปสแต็กข้าว
ป้าเราไปประมาณนี้
สแต็กข้าวอย่างเงี้ย
เราไปแตรกข้าวกันไป 干饭อะไรอย่างงี้
โอเค เฮ้ยมันมีคำหนึ่งที่เราอยากรู้เหยิงโผเพิงโย
朋友
เพิงโยแปลว่าเพื่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนสนิทอะไรประมาณนี้ใช่ปะ
ก็แค่朋友朋友แปลว่าเพื่อนเฉยๆเพื่อนสนิทก็好朋友เพื่อนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคำที่สองของจูโอ้คำนี้吃鸡
อ๋อเพิงโยแปลว่าเพื่อนเฉยๆเนาะ ซูจี
吃吃吃
ซู
อ่านต่างไม่ใช่นะคะ
อ่า
吃
ซู
吃吃鸡
เออเหมือนซูจีวง
เอ้ยเดี๋ยวก็ <laughs> ถ้าแปลตามตรงแปลว่ากินไก่ แต่ว่าในเนี้ยเขามีความหมายอีกอันนึงก็คือเล่น
อาสับ
PUBG
อ๋อ
ถ้าคนจีนเราไปเล่นกับเพื่อนคนจีนแล้วเพื่อนจีนถามว่ากินไก่ไหมเขาไม่ได้หมายถึงว่าไปกินไก่จริงๆนะเขาหมายถึงว่าเรามาเล่น
ซูจี อ่า
PUBG กันอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่งมีใช่ไหมศัพท์เนี่ยเพิ่งมี
ก็มีตอนที่ PUBG เขาเริ่ม
PUBG มาจุดเชื่อมโยงของมันสำเนียงคล้ายๆกันอย่างนี้เหรอมันล้อกันซูจี
PUBG ก็เลยแบบ 吃鸡น่าจะใช่มั้งประมาณนี้ไม่รู้เหมือนกัน
กินไก่ ก็คำวัยรุ่นนั่นแหละ
ใช่เรียงใช่
ว่าทำไมรู้เยอะจังวะ
โอ้ยจูคุณนน
ก็แน่นอนว่าทำช่องจีนมาขนาดนี้นะ
ขนาดนี้แล้ว
ต่อไป
คำต่อไปคำต่อไปเหยาเตะ
เหยาเต้เฮ้ยคุ้นๆว่ะ
มันเป็นจีนที่เป็นติดสำเนียงน่าจะสำเนียงฉงชิ่งนะคะจำไม่ผิดจำไม่ได้เป็นสำเนียงของอะไรแต่ว่าจูติดคำเนี้ยวัยรุ่นเขาอาจจะไม่ติดแต่ว่าจูติดคำนี้เหยาเตะก็คือแบบได้ได้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เหยาเต้ เออเออ อ๋อเวลาคุยกับ
เพื่อนๆอะไรเงี้ยใช่เพื่อนๆบอกไอ้โอเคไหมเหยาเตะโอเคได้สักกัน
พิมพ์เพื่อนๆเงี้ย ทุกวันนี้ยังมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนๆที่จีนอะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ยไม่ค่อยเลยแบบไม่ค่อยสนิทกันเลยเอาหรอกก็แบบนานๆทีจะคุยกันเอ้ยฉันเลื่อนไปบางทีเขาเล่น
อ่า
YouTube แล้วเขามาเจอช่องอะไรเงี้ยอุ้ยจะทำอะไรเนี่ยหรือบางทีจีนเขาบล็อก
อ่าอ่า อืม
YouTube บล็อก IG อะไรเงี้ย
โอ้เออว่ะใช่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 
เขานานๆทีแบบว่ามาเล่นทั้งทีอะไรเงี้ยแล้วเขาเห็น story เราเขาจะมี
อ่า
reply กลับหรือว่าเขาดูรูปเราเขาจะมีแบบมาแซวโอ้ยสวยนะเราอะอะไรเงี้ยโอ้ยจีบได้ไหม
<laughs> เพื่อนชมเพื่อนชมเออเพื่อนชม
ประมาณนี้เราก็แซวเขาเหมือนกันนานๆที่เขามาโพสต์รูปใน IG เราก็ไปแซวเขาหรือว่าเราก็ยังเล่น
เออเออ
WeChat ไงเขาก็จะโพสต์รูปอะไรเงี้ยเราก็มีไปแซวเขาอะไรอย่างงี้
อ๋ออ่าอ่าอ่า อ่ะหมดแล้ว <laughs> นี่นะครับก็เป็นประสบการณ์ทั้งเขมรแล้วก็ทั้งของจีนนะครับก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับผมถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปในช่องของจูนะครับที่เราไป collab ด้วยกันนะครับก็สามารถไปดูได้ที่ช่องของจูนะครับอย่าลืมไปติดตามในทุกๆอย่างนะครับของเราทั้งสองคนด้วยนะครับอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์มานะครับจะไม่ได้มาออกด้วยกันอีกนะครับผมบอกนะครับ
อาจจะไม่ได้ออกด้วยกัน
จะได้มาออกด้วยกันอีก
อย่างนี้ทุกคนวอนขอนะคะ
สุดท้ายนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่องผมแล้วก็ช่องของจูนี่จอมแก่นด้วยนะครับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบาย
จูนี่ เย้ บาย
บายบาย
再见อ่านคอมเมนต์ยังไงคะ
สรูลสรูล
ฟู再见。
เจ๊เจีย